ษัทน่ามีความ แบบน่าเชื่อถือสูงอะไรเงี้ยแล้วทำ
ค่ะ
อนุมัติเร็ว
วันนี้ค่ะมาเก็บตกบรรยากาศการขายฝากนะคะ หลักทรัพย์ประมาณ 40 ล้าน เรามาทำขายฝากกันที่กรมที่ดินที่บางกะปิค่ะ เดี๋ยวแพรลินนะคะ จะขออนุญาตพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศการขายฝากในวันนี้ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเคสนี้นะคะ ก็คือว่าปิดดีลเร็วมากก็คือง่ายๆว่าลูกค้าติดต่อเราเข้ามานะคะ ไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะคะ หลังจากวันที่ติดต่อเข้ามามาถึงตอนนี้นะคะ ลูกค้านัดรับเงินแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ ไปฟังบทสัมภาษณ์ค่ะว่าอะไรนะคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความกังวลขายฝากก็จริง แต่ก็ตัดสินใจทำกับ Land for Loan นะคะ เพราะว่าเรามีความมืออาชีพแล้วก็น่าเชื่อถือนั่นเอง แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปฟังจากปากลูกค้าด้วยตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกคนนะคะ แล้วก็ลูกค้าทางช่อง Land for Loan วันนี้นะคะอยู่กับคุณนนท์ลูกค้าที่น่ารักมากๆเลยที่วันนี้มาทำขายฝากกับเรานะคะ
ครับ
ที่กรมที่ดิน ตรงนี้เราอยู่ที่บางกะปิค่ะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์คุณนนท์นิดนึงว่าอะไรเป็นสาเหตุที่โหวันนี้เอาทรัพย์มาสวยมาก
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจวางใจทำขายฝากกับเราคะ
แล้วเห็นบริษัทน่ามีความ แบบน่าเชื่อถือสูงอะไรเงี้ยแล้วทำ
ค่ะ
อนุมัติเร็วที่สำคัญ
ค่ะ เร็วระดับไหนคะนี่ฟังจากปากลูกค้าเลย
โหเร็วมากแทบจะดีดนิ้วสั่งได้เลย <laughs> เช้ามาเย็นตอบเลยอะไรเงี้ยครับครับผม
แล้ววันนี้ก็คือเรามาทำขายฝากกันได้มีการติดต่อที่อื่นบ้างด้วยไหมคะ
อ่ายังนะฮะไม่มีติดต่อทางเรา
อย่าง เราเปรียบเทียบสิจะได้รู้ว่าของเราเร็วเร็วจริง
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า <laughs> โอกาสหน้า
ไม่ได้โอกาสหน้าไม่ให้นอกใจแล้วค่ะ
ได้ครับ
อยากพูดคุยแล้วก็มาถึงวันนี้รวดเร็วเนาะ
รวดเร็ว
น่าจะจริงๆนับไม่ถึง24 ชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่เร็วมาก
24 ชั่วโมงลูกค้าก็นัดรับเงินได้เลย
ใช่ครับ
นะจริงๆถ้าเมื่อวานเอกสารพร้อมก็มาได้เลย
ใช่ครับ
อาจจะเหลือแค่12 ชั่วโมงก็ได้
ใช่เราเดินทางไกลด้วย <laughs> ครับ
ลูกค้าบินตรงมาจากเชียงใหม่นะคะ
ครับผม
แล้วก็มาถึงที่นี่เลย ตัวทรัพย์ที่ลูกค้าเอาตรงนี้ตั้งใจแพลนเอาเงินไปทำอะไรอะคะ
อ๋อก็ขยายธุรกิจ
ขยายธุรกิจ
ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ตั้งใจวันนี้มาทำขายฝาก1 ปีเนาะ
ใช่ครับ
1 ปีค่ะ แล้วมีความกังวลไหมคะกับเรื่องของการขายฝาก
อืมตอนแรกก็นิดๆนะแต่พอเป็นบริษัท ที่ถ้าเกิดขนาดนี้แล้วผมก็มั่นใจไง ครับ
โอเคตอนแรกที่บอกกังวลนี่คืออะไรคะ
กังวลเรื่องบางทีเรากลัวเอ้ยถ้าเราขายฝากมันจะมีปัญหาไหมเพราะเราไม่เคยอะไรเงี้ย
ปัญหาที่ว่าเอ้ยจะกลัวโดนยึดทรัพย์หรือเป่ล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช ใช่หลายๆเหตุผลอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าพอเรามาได้ติดต่อก็
น่ารัก
โอเค
บริษัทน่ารักมาก
ค่ะ
<laughs> ครับผม
ได้เลย
ได้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณคุณนนท์มากนะคะขอบคุณค่ะนะสำหรับท่านใดที่ต้องการทำขายฝากนะกังวลนะคะสามารถเข้ามาติดต่อที่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
Land for Loan ได้เลยเรานะคะรับทรัพย์นะคะขายฝากตั้งแต่หลักไม่ถึงล้านจนถึง500 ล้านเรารับหมดค่ะเราก็อนุมัติไวภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ